สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ จัดไปครับทรงสวยๆ กับ Honda Civic ตาโตนะครับ หนึ่งจุดแปด Auto นะครับ ปี สองพัน เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ จัดทรงมางามๆครับ หนึ่งจุดแปด Auto นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีสันเงาฉ่ำช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ทันทีครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ จัดทรงลงล้อมาแล้วครับใครที่กำลังเล็งหาตาโตนะครับ คันนี้สวยมากๆครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ สำหรับคนที่ชอบและกำลังเล็งหานะครับ ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ ปี สองพัน นะครับ ตัวนี้ชมเช็คตรวจสอบดูได้ครับ เปิดราคามาต้องบอกว่าดีงามแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่หานะครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเองเลยครับ ดูรถทดลองขับนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อยู่ที่คลองสามนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยสมบูรณ์ จัดทรงลงล้อมางามๆนะครับ ของแต่งของเสริมมีเป็นของแถมมาให้นะครับ ลองชมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ต้องบอกว่า Civic ตาโตอะไหล่สุดยอดและก็สุดเยอะครับ เข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Civic หรือตาโตขับก็ได้นะครับ อี เค ก็ได้นะครับ เป็นคลับของเขานะครับ เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ รับประกันว่าจะทรงลงล้อมางามๆแล้วครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ นำมาฝากนะครับ สำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานหลักหมื่นนะครับ ช่องนี้ก็จะพยายามหารถมาฝากนะครับ สมาชิกเลือกชมจัดที่ใช่เลือกที่ชอบนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้าครบสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ ชมดูรถดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับใครที่เน้นหาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ตาโตดีงามครับ สภาพต้องบอกว่ามีริ้วรอยตามการใช้งาน แต่ถ้าท่านเน้นราคานี้นะครับ รับรองเลยว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม อันนี้สมาชิกตัดสินใจนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอแล้วครับ ก็สามารถจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ ผมการันตีการจัดส่งครับ ถ้าไม่ถึงบ้านนะครับ มาเก็บเงินคืนที่ผมเลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นำมาฝากลองเลือกลองชมดูก่อนนะครับขออภัยนะครับ วันนี้เลี้ยงลูกมีเสียงลูกมาด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ อัดสดอัดเรียวเลยครับ สำหรับผมนี่อุ้มลูกด้วยนะครับ ตอนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจนะครับ ในราคาหลักหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดเจรจาต่อรองพูดคุยราคากันดูนะครับลองชมลองเช็คนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับแอดมินพ่อลูกอ่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ชมเช็คตรวจสอบทดลองขับนะครับ รถสวยนะครับ เบื้องต้นก็เช็คทุกระบบให้แล้วครับ ใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ต้องบอกว่าดีงามใครที่หานะครับ สวยหาไว้ใช้งานเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็เน้นโทรเจรจาครับ รถสวยจริงครับคันนี้ เอามาฝากนำมาให้เลือกให้ชมนะครับ ดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ลูกชายผมก็จะพากไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยนิดหน่อยนะครับ วันนี้เลี้ยงลูกด้วยครับตอนเย็น ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ ราคาต้องบอกเลยว่าดีงามลองเทียบสภาพดูได้ครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ